สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการครูที่ปรึกษาผมแจ็คไรเดอร์ครับในห้องที่ปรึกษา วันนี้เรามีคุณแม่ขอปรึกษามานั่งในห้องที่ปรึกษาของผมด้วยนะครับต้อนรับคุณแม่ดานะครับคุณแม่ปฏิญญาบุญพันธ์สวัสดีครับและต้อนรับครูที่ปรึกษาของเราในวันนี้ครับครูเคสดรเนตรปริยามุสิกชัยชุมชัยโยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาล่ะวันนี้มาเจอหน้ากันแบบนี้กับเวลา 20 นาทีเหมือนเดิมครับบอกคุณแม่บอกคุณครูนะครับว่าอยากให้ใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วครับคำถามแรกของคุณแม่ 20 นาทีเชิญครับ
ค่ะ คือคุณแม่อะค่ะเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะที่งานยุ่งมากทีนี้ก็เลยต้องให้ลูกอะค่ะรับผิดชอบการเรียนออนไลน์ด้วยตัวเองอะนะคะ
ครับ
อ่าทีนี้สภาพสิ่งแวดล้อมในบ้านนะคะก็ไม่เอื้อกับการเรียนออนไลน์ด้วยเพราะมันมีทั้งของเล่นเป็นที่พักผ่อนของเขาทำให้ลูกอะไม่มีสมาธิในการเรียน
อืม ครับ คุณลูกอายุ
12ค่ะ
12 เรียนอยู่ชั้น
ป .6 ค่ะ
ป .6 นะฮะครูเคสครับ
ค่ะ
ค่ะ
สภาพแวดล้อมไม่ได้เลย
ใช่
กับการเรียนออนไลน์
เพราะว่าซ้ายก็คือของเล่นขวาก็คือของเล่นค่ะทีนี้รวมถึงระยะเวลาในการนั่งเรียนซูมด้วยตั้งแต่8โมงครึ่งจนถึง3โมง
อ่า อ่า ขนาดเรายังนั่งไม่ได้ขนาดนี้นะ
ใช่ ทีเนี้ยคุณแม่ก็เลยกังวลว่าในเรื่องของประสิทธิภาพในการเรียนนะคะ
<laughs> เออ
มันจะมีประสิทธิภาพไหมรวมถึงระยะเวลาที่นานขนาดเนี้ยค่ะ
ครับ
มันจะทำให้เขาเบื่อหรือไม่สนใจการเรียนหรือเปล่าอะคะ
แล้วคุณแม่จะช่วยอย่างไรได้ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ละฮะครูเคสครับแบบนี้แล้วเชิญให้คำปรึกษาครับ
ค่ะอันดับแรกเลยนะถ้าจะมองสภาพแวดล้อมในบ้านเป็นปัญหามันก็เป็นปัญหาถ้ามองให้ไม่มีปัญหาก็ไม่มีปัญหานะคะคืออย่างเรื่องของห้องที่เด็กจะต้องเรียนหนังสือแล้วมันเป็นห้องของเล่นด้วยมันเป็นห้องสารพัดประโยชน์ของเขาเนี่ยนะคะไม่อยากให้ลูกแบบว่ามี
ครับ ครับ ครับ
distract คือเดี๋ยวไปหยิบของเล่นมาอะไรเงี้ยก็แค่หาอะไรมาคลุมก็ได้ค่ะไม่ต้องถึงขนาดว่าจะต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่แล้วคลุมมันก็ไม่เห็นแล้วนะคะ
<laughs>
หรืออย่างบางบ้านเนี่ยมีประสบการณ์มีคนมาปรึกษาก็คือว่าที่บ้านเนี่ยเป็นคอนโดเล็กๆก็มีโต๊ะอเนกประสงค์อยู่ตัวเดียวนะคะลูกสองคนเรียนออนไลน์นะคะปรากฏว่าคุณแม่ก็ทำงาน
อืม ครับ อ่า
work from home แต่คุณแม่บังเอิญเป็นคุณครูค่ะ
ครับ ครับ
นะคะนั่นคืออะไรขณะที่ลูกเปิดจอนะคะกำลังเรียนกันพยายามตั้งอกตั้งใจฟังเงียบๆคุณแม่เนี่ยเป็นคุณครูคุณแม่สอนหนังสือแล้วเขาบอกว่าเซ็งมากคุณลูกก็เป็นคนมาปรึกษาว่าจะทำยังไงดีนะคะ
ต้องสอน อ๋อ
วิธีออกที่ง่ายที่สุดเลยครูเคทบอกให้ไปซื้อฟิวเจอร์บอร์ดมานะคะแล้วก็แค่ทำคอกเล็กๆนะคะซึ่งจะต้องเป็นคอกแบบว่า
ครับ
มีด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาแล้วด้านบน
แล้วก็ด้านบน
นะคะเพื่อให้เอาคอมใส่ลงไปได้นะคะให้โน้ตบุ๊กใส่เข้าไปแล้วก็เด็กๆก็จะเนี่ยนั่งอย่างเงี้ย
แม่ โอเคใช้คำว่าคอกนะฮะดู
<laughs> ไม่
hardcore นิดใช้คำว่ากล่องสร้างกล่องตัวเองดีกว่าครับโอเค
เป็นกล่องเป็นอะไรก็ได้แต่ปรากฏว่าเขาสนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะเพราะว่าเด็กๆประดิษฐ์เอง
เออ
แล้วเด็กๆก็ประดิษฐ์เผื่อคุณแม่ด้วย
อ๋อ
แล้วก็เขาก็ไปซื้อฟองน้ำมาปะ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 ก็ซับเสียงไปด้วยเห็นไหม
โอ้โห
สนุกกันไปใหญ่
ครับครับนะฮะอันนี้คือวิธีสร้างห้อง
<laughs>
นะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะของเขา
น่า
ค่ะ
นะครับ
สนใจมากค่ะ
อันนี้น่าสนใจมากนะทีนี้นอกจากนี้ละฮะครูเคสครับเมื่อกี้แม่ยังสงสัยว่าไอการนั่งนานๆเนี่ย
ใช่ค่ะ เรื่องเรียน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันจะมีผลต่อการเรียนไหมและคุณแม่จะช่วยอย่างไรได้บ้างฮะครูเคสครับขอคำปรึกษาตรงนี้หน่อยครับ
ค่ะ คือการนั่งนานๆเนี่ยมันอยู่ที่เด็กเขามีสมาธิมากน้อยแค่ไหนนะคะคือถ้าลูกเราเนี่ยถูกฝึกมาให้มีสมาธิมากนะคะการฝึกสมาธิไม่จำเป็นต้องให้ลูกมานั่งยุบหนอพองหนอนะคะ
ครับ เออ
เราอาจจะให้เด็กเนี่ยหัดอยู่คนเดียวเงียบๆเพื่อระบายสีให้เสร็จอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นการสร้างสมาธินะคะทีนี้โดยทั่วๆไปเนี่ย เด็กๆเนี่ยเขาจะมีการแบบคือ attention เขาจะอยู่ได้ไม่เกิน10นาที
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่อย่ากังวลมากนะคะคือแค่สร้างสถานที่ให้เขาอยู่นะคะเขาจะจุกจิกบ้างก็จะอะไรอย่างงู้งี้บ้างไม่เป็นไรคือคุณแม่อย่าไปกังวลค่ะนะคะคือยังไงก็ตามเด็กเขาก็จะอยู่กับบทเรียนของคุณครูนะคะแล้วก็หน้าที่อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นของคุณครูคุณครูก็จะต้องสามารถที่จะต้องดึงเด็กให้อยู่กับคุณครูได้นะคะอย่าไปคิดมากนะคะเพราะว่า
อืม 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 ครับ อืม
คือใครๆเขาก็ต้องนั่งเรียนอยู่นานๆอย่างน้อยก็50นาทีอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วพอเบรกปั๊บเนี่ยคุณแม่ปล่อยให้แบบว่านะให้วิ่งลดอะไรไปเต็มที่เลยแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาวิชาถัดไปค่ะ
ค่ะ
อืมนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าคิดมาก
<laughs> ใช่
เพราะปัญหานี้คุณแม่ไม่ได้เกิดคนเดียวแน่นอนนะตอนนี้เกิดกันทั้งโลกนะ <laughs> นะเป็นไงครับปัญหานี้คลี่คลายลงไหมฮะ
ขี้คายเลยค่ะ
คลี่คลายเลยนะฮะครูเคสครับโอ้โหคุณแม่ใช้เวลาดีมากครูเคสตอบกระชับ
ค่ะ
ค่ะ
มากนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
งั้นประเด็นต่อไปเลยดีกว่าครับคุณแม่ เชิญขอคำปรึกษาได้เลยครับ
โอเคประเด็นที่สองอะนะคะคุณแม่รู้สึกว่าพอเข้าเรียนออนไลน์อะค่ะการบ้านแบบฝึกหัดแบบทดสอบของลูกมีมากกว่าที่เรียนปกติอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะส่งผลให้เขาอะมีความเครียดในการศึกษาตอนเนี้ยค่ะรวมถึงน้องกำลังอยู่ชั้นประถมหกอะค่ะกำลังจะเข้ามหนึ่งเขาก็จะมีความกังวลในเรื่องนี้มากขึ้นเข้าไปอีกอย่างเงี้ยค่ะและในส่วนของตัวคุณแม่อะค่ะ ก็คือไม่สามารถเข้าไปสอนลูกได้ด้วยอย่างเงี้ย
เพราะว่าตัวเองก็ยุ่งมออยู่แล้ว
ไม่รู้คือหลักสูตรตอนนี้มันยากมากค่ะ
โอ้โห
ทีเนี้ยเราอ่ะไม่สามารถเป็นคุณครูได้แต่ทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ไม่สามารถลงไปช่วยเขาได้ในปริมาณการบ้านที่เยอะกว่าเรียนภาคปกติอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ทีนี้ลูกเขาจะเครียดไหมคะ
เครียด นะฮะครูเคสครับนะฮะเครียดไหมแล้วเครียดแล้วจะช่วยเขายังไงดี
ค่ะ
อ่ะถูกต้องนะฮะครูเคสเชิญให้คำปรึกษาครับ
ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะจะช่วยลูกไม่ให้เครียดคุณแม่ต้องหยุดเครียดก่อน
<laughs>
<laughs> เพราะอะไรรู้ไหมถ้าคุณแม่หรือคุณพ่อเครียดนะคะ
ครับ
เราจะส่งพลัง
ฮะ
นะคะเราแค่กระตุ้นให้เขาหัดคิดเอง
นะฮะ หมั่นตั้งคำถามมากกว่าชี้นำคำตอบ
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับคือให้เขาได้มีเวลาบริหารจัดการและคิดแบบเขาเอง
ด้วยตัวเอง
ค่ะ
นะฮะอย่าไปบอกทุกเม็ดนะครูเคสเนาะ
ใช
นะฮะไม่งั้นเขาไม่ตื่นเต้นนะชีวิตเขานะ
่
<laughs>
ใช่
นะคำถามตรงนี้คุณแม่มีอะไรเพิ่มเติมหรือสงสัยอีกไหมฮะ
อ๋อไม่ค่ะ
เคลียร์แล้วเมื่อกี้คุณแม่จดด้วยครูเคสแสดงว่ามีทริคโดนใจนะ
<laughs> โอ เค
เอาล่ะโอเคครับตอนนี้นะฮะดูแล้ว ยังเหลือเวลาเยอะมากๆเลยครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามได้เต็มที่เลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ประเด็นถัดไปครับถ้าพร้อมแล้วเชิญขอคำปรึกษาครับ
ค่ะประเด็นที่3อะนะคะก็คือว่าการเรียนออนไลน์อะค่ะมันก็ต้องมีใช้โทรศัพท์มือถือแท็บเล็ต ซึ่งแม่เป็นห่วงในเรื่องการใช้โทรศัพท์ของลูกอะค่ะ
อืม
จากเดิมอะคุณแม่จะมี limit ในการให้เขาเล่นโทรศัพท์แล้วพอหลังจากเรียนออนไลน์เสร็จแล้วเขาก็ขอใช้โทรศัพท์คุยทำการบ้านกับเพื่อน
ครับ
หรือว่าคุยกับเพื่อนเพราะว่าเขาไม่ได้ไปโรงเรียน
อืม
แล้วเขาก็คิดถึงเพื่อนเขาก็เลยขออนุญาตคุยมันกลายเป็นว่าตอนเนี้ยเขาอยู่กับโทรศัพท์มาก
อืม
เวลาของแม่ลดลง
อืม
ทีนี้คุณแม่ก็เป็นห่วงเขาด้วยตรงที่ว่าเขากำลังจะเข้าสู่วัยรุ่น
อืม
เราจะมีวิธีการจัดการยังไงดีคะกับการที่ลูกใช้โทรศัพท์ในช่วงวัยที่กำลังเข้าสู่วัยรุ่นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าผมจับประเด็นอย่างนี้ฮะครูเคสฮะคุณแม่เนี่ยกังวลเพราะเวลาตัวเองลดลงฮะเขาให้เวลากับสิ่งอื่นเยอะขึ้นในโลกยุค่ปัจจุบันครับคุณแม่แล้วกำลังจะเข้าสู่วัยรุ่นด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช ใช่ใช่ใช่
ใช่
นี่คือปัญหาที่แม่หนักใจและไอ้เรื่องการเปลี่ยนผ่านตรงนี้ครับมันมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้คุณแม่สบายใจขึ้นและตัวลูกก็สบายใจด้วยครูเคสครับขอคำปรึกษาหน่อยครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะคือจริงๆอยากให้คุณแม่มองงี้นะ การที่ลูกเนี่ยสนใจโทรศัพท์มากกว่าคุณแม่เนี่ย
อืม
มันเป็นเพราะอะไรอะคะ
งานนะคะที่มันมีปริมาณมากขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วทีนี้เขาก็เลยต้องใช้ ปรึกษากับเพื่อน
อ่า
ทำกันบ้านร่วมกัน
อ่า
อ่าไม่คืองี้แม่นายอย่าหลงประเด็นคือถ้าลูกปรึกษากับเพื่อนก็ให้ปรึกษาไปลูกจะคุยกับเพื่อนก็คุยไป
อ่ะ อ่ะค่ะ อ่ะค่ะ
เพราะนั้นคือทำงานทำการบ้าน
นั่นก็ทำไปแต่แม่ดากำลังน้อยใจว่าเดี๋ยวนี้ลูกก็ไม่ค่อยคุยกับแม่ละเอาแต่คุยกับเพื่อน
ไม่เป็นไร เออ
อ๋อ
เออเออเออ
คำถามก็คือว่าเหมือนอย่างนี้ถ้ามันมีอาหารอยู่สองจานเนี่ยนะแล้วเรารู้ว่าจานนี้อร่อยกว่าเราก็ต้องกินจานอร่อยกว่าสินะคะคำถามก็คือว่าแล้วทำไมลูกถึงเลือกใช้เวลากับเพื่อนมากกว่า
อ่า อ่า
เพราะว่าลูกอ่ะเขาอยู่กับคุณแม่
กับแม่
อ่า
แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่กับเพื่อน
อ่า
ทีนี้เขาก็เลยคือเขาอ่ะก็คือเหมือนกับว่าเขาอะได้อยู่ข้างๆแม่
ไม่ใช่คุณแม่ไม่อร่อย
เอ
อร่อยเพื่อนอร่อยกว่านะครับ
อ อ่ะใช่
ฮะยังไงฮะคุณแม่
ไม่กำลังจะบอก
<laughs> เออ
ไม่กำลังจะบอกว่าแม่ดาพูดเข้าข้างตัวเองเปล่า
เออเออเออ
คือคำตอบเนี่ยตรงกับที่คุณแจ็คพูดเลยมันง่ายแค่นั้นนะคะก็คือว่าถ้าเพื่อนอร่อยกว่าฉันก็ไปคุยกับเพื่อนดิใช่ปะดังนั้นบางทีเราต้องกลับมาว่าการที่เราอยู่กับลูกเนี่ยถึงแม้ว่าคุณแม่ดาสนิทกับลูกมากนะคะแต่ว่าเอ๊ะแล้วทำไมลูกถึงแบบคุยใช้เวลากับเพื่อนมากกว่าใช้เวลากับแม่
ครับ ครับ เออ
เราก็ต้องมาตอบว่าขณะนั้นลูกอยากกินอะไร
อืม
ถูกไหมคือบางทีคุณแม่เนี่ยมีเขาเรียกอะไรอ่ะมีบทบาทเดียวอันนี้เป็นทุกบ้านนะคะบอกคุณพ่อคุณแม่เป็นทุกบ้านเลยคนเราอะนะพอเป็นพ่อเป็นแม่แล้วไม่รู้ทำไมต้องทำตัวเป็นมนุษย์พ่อมนุษย์แม่ 24 ชั่วโมง
ครับ อ่า นี่นี่
ใช่ไหมพอ 24ชั่วโมงอ่ะแล้วมนุษย์พ่อมนุษย์แม่เนี่ยลืมไปนะว่าเราก็เป็นคนนะ
ใช่ใช่ ครับ
พอเป็นมนุษย์พ่อมนุษย์แม่แล้วก็ทำตัวเป็นมนุษย์ครูก็คือสั่งก็สอนสั่งก็สอนใช่ไหมตอนเช้าเจอหน้าอ้าวอย่าลืมนะอันนี้การบ้านเตรียมให้พร้อม
สั่งก่อนสั่งก่อนอ่า
สั่ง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 พอทำอะไรผิดก็สอนนะคะโอ้โหลูกเขาเจอมนุษย์สั่งสอนเนี่ยที่โรงเรียนแล้วนะคะกลับมาบ้านยังเจอมนุษย์พ่อแม่สั่งสอนอีก
<laughs> สอน อืม ครับ อ่า
นะคะแต่พอเขาไปคุยกับเพื่อนปั๊บมีเพื่อนคนไหนสั่งสอนเขาไหม
เออเออเออ
ไม่มีแต่เขาคุยกันการที่เด็กๆคุยกันไม่ได้แปลว่าไร้สาระนะคะเด็กๆคุยกันเนี่ยเขาก็แบบว่ามีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมีการ
อ่า
ใช่ใช่
แลกเปลี่ยนประสบการณ์
เขาแลกเปลี่ยนความชอบอะค่ะ
ถูกต้อง
อ้าว
คำถามคุณแม่รู้หมดคำ
คุณแม่ โอ้โห
ถามคุณแม่ก็คือว่าแล้วทำไมแม่ดาไม่ทำอย่างนั้น
เอ
อ่า
อเปลี่ยน activity ของมนุษย์แม่ให้เป็นมนุษย์เพื่อนบ้าง
เออ ใช
ที่เกิดขึ้นในตัวเรานะถูกต้องไหมครูเคสนะคุณแม่ครับมีไหมฮะตรงไหนที่เราขาดไปความเป็นมนุษย์เพื่อนในตัวเราที่จะมีต่อลูก
่ ใช่ ใช่ ค่ะ
ก็เริ่มเห็นแล้วค่ะ
<laughs> ไปทำตัวให้เป็นอาหารที่อร่อยสำหรับลูกนะฮะ
<laughs>
<laughs> มีอีกไหมฮะสงสัยอะไรเพิ่มเติมถามครูเคสได้นะเอาครูเคสไม่จบ
มาเดี๋ยวขอเพิ่ม
โอ้โห
เชิญครับเชิญครับ
นิดนึงก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเป็นทั้งชีวิตถูกไหม
อ่า
อืมค่ะ
นะคะครูเคสเองก็ลูกสาวโตแล้วนะคะแต่เราก็เป็นพ่อเป็นแม่ทั้งชีวิตแต่เวลาเรามีปฏิสัมพันธ์กันในบ้านนะคะครูเคสจะมี
ครับ อืม
บทบาทอยู่3แบบ
ครับ
นะคะโดยทั่วไปเนื่องจากลูกเริ่มโตแล้วนะเราก็คุยไปคุยมาเหมือนเป็นเพื่อนบทบาทเราคือเป็นเพื่อน
อืม ครับ
นะคะกันหนุงกันหนิงคุยเรื่องช้อปปิ้งคุยเรื่องอะไรที่ลูกเขาชอบนะคะ
<laughs> ครับครับ
แต่ถ้าลูกมีปัญหาปั๊บนะครูเคสจะเปลี่ยนบทบาทเป็นพ่อเป็นแม่ไง
อืม อ่า
นะใจเย็นลูกนะคุณแม่คิดว่าอย่างงี้งี้อ่ะนะคะ
ฮะ
แต่บางครั้งเนี่ยยายแม่ก็ผิดได้ถูกไหมคะพอแม่ผิดปั๊บเนี่ยครูเคสก็จะสวมบทบาทเป็นเด็กไม่ได้แปลว่าพูดจาแบบอะไรอีเดียตนะคะแต่ว่าหมายว่าเอ้ยลูกช่วยแม่หน่อยสิแม่กดปุ่มไอ้นี่แล้วข้อมูลมันหายอย่างเงี้ยนะคะนี่คือการสื่อสาร3ประเภทนะคะสื่อสารแบบเป็นผู้ใหญ่เป็นบอสเป็นพ่อแม่
อ่า อ่า อืม อืม อืม
อันที่2สื่อสารแบบเพื่อนคนที่อายุเท่าๆกัน
อืม ครับ
อันที่3คือสื่อสารเหมือนคนที่อ่อนกว่า
อืม
นะคะทีนี้มนุษย์พ่อมนุษย์แม่ทั้งหลายคะในบ้านเป็นอยู่อย่างเดียวใช่ไหม
เป็นบอสอย่างเดียว
เป็นบอสแล้วก็เป็นพ่อแม่อย่างเดียวนะคะลองไปปรับเปลี่ยน
<laughs> ฮะ อืม
ทัศนคติแล้วก็ลองสร้างบรรยากาศนะคะดีๆสนุกสนานในบ้านเป็นเพื่อนกับลูกให้มากขึ้นเพราะว่าลูกคุณแม่12แล้วใช่ไหมคะ
ครับ ฮะ ฮะ
ใช่ค่ะ
มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะเขาเติบโตเขากำลังเข้าสู่วัยรุ่นแล้ว
ค่ะ
เราจะเลี้ยงเขาแบบเด็กๆอีกไม่ได้นะคะเราก็ต้องทำตัวเป็นเพื่อนสาวอะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ ใช่
แล้วเชื่อเถอะว่าลูกจะชอบคุยกับแม่มากกว่าคุยกับเพื่อน
แน่นะฮะอย่าคือผมฟังมาเนี่ยผมรู้สึกได้คำเดียวว่าจริงๆแล้วเราต้องยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นด้วยนะฮะคือบางทีเรายังมองเขาเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลา
อ่า
นะฮะ activity ที่เราทำกับเขาก็เลยจะเป็นเขาเป็นเด็ก อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องของเรา
ใช่ครับมันจะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลยแต่ถ้าลองหาวิธีการแล้วเมื่อกี้ครูเคสพูดคำนี้ฮะสร้างบรรยากาศคำว่าสร้างอ่ะคือบางทีคุณแม่ต้องสรรหานะฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นแล้วตามบรรยากาศที่เกิดขึ้นเฉยๆบางทีต้องสร้าง moment เพื่อนเฮ้ยหา
อ่า อ่าค่ะ
activity ให้เขาถูกต้องไหมครูเคสฮะ
ค่ะ
นะถ้าเกิดอยากสร้างบรรยากาศเด็กก็ต้องสร้างบรรยากาศได้นะครับเพราะฉะนั้นชีวิตเขาก็จะได้มีอะไรหลายๆโหมดตอนอยู่กับเราในบ้าน
ค่ะ
นะฮะอ้าวโอเคโอ้โหตอนนี้ฮะเดินทางมาถึง5นาทีสุดท้ายครับยังมีประเด็นอีกไหมฮะที่อยากจะถาม
อย่างตอนเนี้ยค่ะพอ ลูกใช้โทรศัพท์กับเพื่อนแล้วปรึกษาเรื่อง
เรื่องเพศ
ใช่
อ่ะโอเค
ค่ะเราควรจะให้คำแนะนำเขายังไงดีคะ
กังวลไหมครับในใจเดี๋ยวผมขอถามตรงนี้เพราะสายตาคุณแม่เมื่อกี้เปลี่ยนเลยนะฮะกับคำถามนี้กังวลขึ้นมากังวลใช่ไหมฮะ
กังวล
กังวลมากฮะขอคำปรึกษาหน่อยครับ
ค่ะคืออย่างนี้นะคะคุณแม่ ยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปนะคะเรื่องบางอย่างที่ยุคคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นเรื่องที่พูดกันไม่ได้เป็นเรื่องน่าอับอายขายหน้าเนี่ยยุคนี้มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะคุณแค่ขออนุญาตใช้คำไม่สุภาพนะคะคือมนุษย์เราเนี่ยปกตินะมันก็จะต้องมีไอ้สี่กิจกรรมเนี่ยไม่มีขาดไปไม่ได้ก็คือกิน
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะอันที่สองก็นะคะไม่ค่อยสุภาพนะคะ
<laughs>
อันที่สามเนี่ยคือต้องนะคะอันนี้ก็ไม่สุภาพนะคะอันที่สี่คือนอน
ครับผม
นะคะทีนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ดูแลเรื่องอาหารการกินดูแลเรื่องการเข้านอนสุขอนามัยอะไรอย่างนี้นะคะแล้ววันนี้ลูกถ่ายหรือยังเลยคือเราดูแลหมดนะคะ
ดีมาก เออ ครับ เออ
แล้วเหลืออีเรื่องสุดท้ายเนี่ย
เออ
ไม่มีใครยอมสอนลูกพอไม่สอนลูกแต่อย่าลืมว่านี่คือธรรมชาติของมนุษย์นะคะมนุษย์อยากรู้อยากเห็นก็ไปหาจากแหล่งอื่นนะสิ
เออ ครับ อ่า
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคนที่ควรจะสอนเรื่องเพศศึกษาให้ลูกดีที่สุดเลยคือคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
เออ อืม
นะคะแต่คราวนี้วิธีการสอนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องว่าโจงครึ่มอะไรกันนะให้มันมากมายนะคะ
<laughs>
เราว่าไปตามวัยนะคะสมมติเด็กเด็กเล็กๆนะคะคุณแม่คะหนูเกิดมาได้ยังไงคะอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ไม่ต้องไปบอกเขาว่าเกิดมาจากอะไรอะท้องหรือว่านางฟ้าคาบมาไม่ต้องนะคะ
อ๋อ
ก็บอกก็หนูก็เกิดมาจาก ช่องคลอดคุณแม่นะคะ
อืม
แล้วก็แล้วหนูเกิดมาได้ยังไงนะคะคุณพ่อคุณแม่รักกัน
อ่า อ่า
ถูกไหมคะเนี่ยคือให้เขาค่อยๆรับรู้ตั้งแต่อายุน้อยๆก่อนนะคะทีนี้พอลูกสาวคุณแม่อายุ12แล้วถึงแม้ว่าอาจจะยังแบบยังไม่เป็นสาวเต็มตัวนะคะแต่ว่าเริ่มแล้วอาจจะมีเพื่อนที่มาพูดคุยกันนะคะถึงเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์หรืออะไรอย่างนี้คุณพ่อคุณแม่บางบ้านเวอร์นะคะ
อืม ครับ อืม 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 ครับ
เวอร์แล้วก็ไปเปิดหนังโป๊ให้ลูกดูไปเลยอันนี้ไม่ดี
อ่า
นะคะไม่ดีนะคะคือเราเป็นไปตามวัยนะคะทีนี้เราก็อาจจะ
ครับ อ่า
ค่อยๆเรียบๆเคียงๆนะคะว่าแล้วลูกรู้ป่ะล่ะว่าเขาทำยังไงแล้วเดี๋ยวลูกเขาจะเล่าเองว่าเนี่ยเพื่อนเขาแบบบอกอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ
ครับ อืม
อ๋อ
เราก็ค่อยๆคุยค่อยๆตะล่อมไปนะคะคือทำให้เป็นเรื่องไม่ต้องซีเรียสนะคะแต่สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ลืมสอนค่ะคือคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่จะห่วงเรื่องเพศเท่านั้นนะห่วงเรื่องเซ็กเรื่องเพศสัมพันธ์จริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่คุณจะต้องสอนนั้นเป็นเรื่องของการมีความสัมพันธ์นะคะกับเพื่อนกับแฟน
อืม อืม ครับ อืม ความรู้สึก
นะคะ ความรู้สึก
อ้อ
ถ้าจะมีแฟนรักยังไง
อา
นะคะไม่ใช่รักแล้วหัวปักหัวปั๊มแล้วพออะไรแฟนทิ้งกับตัวเองก็ทนไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่ไม่มีใครสอนนะคะทีนี้วิธีการสอนที่ง่ายที่สุดโอ้โหเปิดละครเลยค่ะทุกเรื่องค่ะทุกเรื่อง
อ้อ โอ้โฮ อืม อืม ครับครับครับ
ทุกเรื่องมันต้องมีฉากอะไรอย่างนี้
ครับครับ
เราก็อุ๊ยตายเนี่ยนะนางเอกเนี่ยนะน่าสงสารจังเลยอ่ะแต่ถ้าเป็นแม่นะแม่ไม่ทำอย่างนี้หรอกอะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถพูดคุยได้นะคะเขาก็จะรู้สึกว่านี่คือเรื่องปกติธรรมชาติ
เออๆครับ เออ
นะคะคืออย่าทำให้เป็นเรื่องที่ต้องปกปิดแต่ทำให้เขารู้ว่าเขาจะมีความสัมพันธ์มีแฟนเนี่ยนะคะอย่างชาญฉลาดได้อย่างไรแล้วทำอย่างไรตัวเองจะไม่เดือดร้อนค่ะ
ครับ อืม อืมอืม
แล้วอีกอันหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งถ้าน้องผู้ชายนะทำอย่างไรจะไม่ไปทำให้ผู้หญิงเดือดร้อน
อืม เดือดร้อน นะฮะเน้นคุยในมุมอื่นๆบ้างอย่าไปกังวลมากแค่เรื่องเพศสัมพันธ์
ค่ะ อืม
เพราะว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวเราจะต้องเรียนรู้เรื่องศึกษามันเองแต่ว่า ความรู้สึกมากกว่าครับนะฮะที่จะมีความรักอะเนาะพูดถึงนะครูเคสนะฮะคุณแม่ฮะเห็น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มุมนี้บ้างไหมฮะเคยคุยบ้างหรือยังฮะ
ยังไม่เคยคุยเลยค่ะ
นี่ฮะยังไม่เคยหลอกถามเขาเลยใช่ไหมครับว่าคุณสนใจเรื่องอะไร
<laughs>
มีบ้าง
มีบ้างนะฮะเลยเป็นความกังวลนี่แหละฮะครูเคสครับนะฮะตอนนี้เหลือเวลาอีก จะหมดแล้วนะฮะมีคำถามเพิ่มเติมไหมฮะ
ค่ะ
อ่าไม่มีละค่ะ
ไม่ถึง1 นาทีครูเคสครับเหลือเวลาตรงนี้นิดเดียวฮะครูเคส
ค่ะ อ้าวงั้นพี่เสริมให้
เสริมให้นิดนึงครับครูเคสครับเชิญครับ
อ่า ค่ะจริงๆแล้วคุณแม่กังวลใจเรื่องเด็กๆติดมือถือนะคะซึ่งเชื่อว่าเป็นทุกๆบ้านนะคะวิธีการแก้ไขเนี่ยบางบ้านก็ใช้วิธีอ่ะเราจำกัดเวลานะคะแต่ว่าการจำกัดเวลาเนี่ยมันเหมือนแบบไปตีกรอบลูกนะคะ
อืม ครับ ครับ
เหมือนเราเอาลูกมาขังไว้ในจำกัดของเวลา
อ่า
มีโอกาสเขาจะรีบหนีออกไปทันทีถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราควรจะเปลี่ยนใหม่นะคะก็คือว่าเขาจะเล่นก็เล่นไปไม่ต้องมาจำกัดเวลาหรอกแต่เราต้องสรรหากิจกรรมที่สนุกสนานคือถ้ามันมีกิจกรรมในบ้านสนุกสนานเขาจะไปจับมือถือทำไม
ฮะ อืม ครับ อืม
นะคะลูกสาวคุณเคสเนี่ยโชคดีมากคือเขาไม่ติดมือถือค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็ไม่ได้ติดโซเชียลอะไรมากมายเพราะเขากิจกรรมเต็มไปหมดเลยค่ะเขาจะมีกิจกรรมทำอะไรในบ้านตลอดเวลา
อ่า อ่า หาทางดึงเขาออกจากสิ่งนั้นให้ได้
นะ ใช่
อย่าไปตีกรอบเขาเพราะเขาจะรู้สึกอยากหนีอยู่ตลอดเวลา
ใช่ ใช่ค่ะ
ละครับครูเคสครับคำถามนี้คือต้องบอกว่าเคลียร์ได้หลายประเด็นไปในทีเดียวกันเลยนะฮะขอบคุณมากๆครับวันนี้ขอบคุณคุณแม่ขอปรึกษาด้วยนะฮะคุณแม่ดาขอบคุณมากครับและคุณครูที่ปรึกษาของเราครูเคสครับขอบคุณมากค
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
รั บ
ก็จากคำปรึกษานะคะก็คือจะกลับไปแก้ไขในเรื่องของที่ผ่านมาทำหน้าที่เป็นคุณแม่อย่างเดียวตอนนี้ก็ต้องกลับไปเป็นเพื่อนแล้วก็ลงไปพูดคุยในเรื่องของความชอบของลูกนะตอนนี้ว่าเขาชอบอะไรแล้วเราก็ร่วมเล่นแล้วก็ทำกิจกรรมไปกับเขาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องของเด็กที่ต้องเรียนออนไลน์แล้วก็เลยกลายเป็นลูกๆไปติดมือถือเนี่ยนะคะอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมองอย่างนี้อย่าไป limit เวลาในการใช้มือถือของเขาเลยค่ะแต่เราควรจะต้องสร้างกิจกรรมนะคะสร้างวิธีการสื่อสารกับลูกของเราภายในบ้านนะคะให้เกิดความสนุกสนานถ้าเป็นอย่างนี้แล้วลูกๆนั่นแหละเขาก็อยากคุยกับคุณพ่อคุณแม่มากกว่าจะอยากคุยกับมือถือซึ่งไม่ได้เจอตัวเป็นๆค่ะ